ชื่ออาร์ตี้นะครับ ชื่อธงทัศน์วานิชศรีพิญโย ไลฟ์สไตล์การทำงานของ Bitkub อะครับ ก็คือ Senior หรือ Junior เนี่ยครับ ก็จะมีหน้าที่ในการเขียนโค้ดเหมือนกัน ซึ่งโค้ดที่เขียนออกมาครับ ก็จะต้องตอบโจทย์ทาง Business ด้วยว่า Business เนี่ยเขาต้องการอะไร แล้วเราต้องเขียนให้เป็นแบบไหน เราก็ต้องปรับเปลี่ยนตัวเองให้ทันว่า requirement มันเปลี่ยนนะ เดี๋ยวเราก็ต้องมานั่งเขียนใหม่ เพื่อที่จะให้งานเนี่ยมันออกมา smooth ที่สุดครับ ช่วงเวลาตื่นนอนก็ประมาณ 9 โมงถึง 10 โมงครับ เราก็ตื่นขึ้นมาอาบน้ำแปรงฟัน แล้วก็มีการเช็คกราฟต่างๆด้วยว่าเหรียญคริปโตต่างๆ มันมีราคาเป็นไงบ้างแล้ว เหรียญเกณฑ์ NFT ต่างๆ เหรียญโทเค็นที่เราซื้อไว้เนี่ย มีราคาขึ้นราคาลงเหมาะกับการขายได้ยัง อาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วครับ แล้วก็ออกไปนั่งคาเฟ่บ้าง กินกาแฟบ้าง เพื่อเปลี่ยนบรรยากาศการทำงาน นั่งจิบกาแฟไปทำงานไป การทำงานนะครับ เราก็จะมีการรับ requirement จาก PO มาถูกไหมฮะ แต่ว่า Dev แต่ละคนนะครับก็จะมีหน้าที่ที่ต่างกัน บางคนเขาก็ทำเกี่ยวกับบล็อกเชนโดยเฉพาะ บางคนเขาก็ทำเกี่ยวกับการเขียนโค้ดโดยเฉพาะ โค้ดแต่ละโค้ดก็จะมีทั้ง back end front end เราก็จะมี squad ที่ดูแล front end โดยเฉพาะ แล้วก็จะมี squad ที่ดูแล back end โดยเฉพาะ วันนี้ครับก็จะมีประชุม daily meeting daily meeting ในที่นี้ครับต้องมาคุยกันว่ามีบั๊กอะไรเกิดขึ้นของ sprint ที่แล้วไหม แล้ววันนี้เราจะทำอะไรกัน ซึ่งเราก็อัปเดตให้กันซึ่งกันและกันนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่ทำงานทับไลน์กัน เราก็จะมีการประชุมกันทุกเช้า ก็พอเราเขียนโค้ดเสร็จแล้วครับ เราก็จะมีการรีวิวโค้ดกัน ซึ่งโค้ดแต่ละโค้ดนะครับ เราก็ต้องมั่นใจว่ามันมี unit test แล้วด้วยนะ แล้วการรีวิวโค้ดนะครับ จะมีการรีวิวโค้ดกันข้าม squad ด้วย เราก็จะมีการเช็คว่าโค้ดนะครับมันทำงานถูกต้องไหม โค้ดตัวนี้มันทำงานได้จริงไหม โดยการเราโคลนออกมา run ก่อน ซึ่งเวลาเรา run ใน local อะครับ เราก็จะเห็นปัญหาแล้วว่ามันทำได้ตรง requirement ไหม พอเรา confirm แล้วว่ามันทำงานได้ เราก็จะ approve ให้ merge ได้ แต่ว่าถ้าในกรณีที่โค้ดทำไม่ได้ เราก็จะ comment โค้ดไว้ใน GitHub ว่าเราต้องแก้แบบนี้นะ หรือว่าโค้ดตัวนี้ใช้ไม่ได้ ให้ไปหา solution อีกวิธีหนึ่งมา เพื่อแก้ปัญหาของ business ตัวนี้ครับ ครึ่งเช้าของผมก็จะประมาณนี้นะครับ หลังจากนี้เราก็จะสั่งอาหารมากินกันครับ ก็ระหว่างพักเที่ยงนะครับ เราก็จะมีการกินข้าว อ่านการ์ตูนบ้าง บางทีเราก็เล่นเกม NFT บ้าง เกม NFT คืออะไร มันก็คือเกมที่เล่นแล้วได้ผลตอบแทนเป็นโทเค็นออกมา โทเค็นแต่ละโทเค็นของแต่ละเกมอะครับ มันก็มีมูลค่าของมัน แล้วแต่ความนิยมของตัวเกมนั้น หลังจากพักเที่ยงครับ ต่อจากนี้เป็นช่วงเวลาการเขียนโค้ดของเราแล้ว การเขียนโค้ดอ่ะเรารู้อยู่แล้วนะครับว่าแต่ละวันอ่ะเราต้องทำอะไรบ้าง เพราะว่าตอนเช้าเราก็มี daily meeting แล้ว เราก็จะมี sprint ในการคุมงานของเราแล้วว่าใน sprint เนี่ยเราต้องทำอะไร เราทำเสร็จเราก็จะส่งให้ QA ครับ QA เขาก็จะมีหน้าที่ในการเช็คโค้ดของเราว่าที่เรา dev ไปเนี่ยทำงานได้ตรงกับ business ถูกต้อง 100% หรือเปล่า ถ้ามันทำงานไม่ได้ หรือมันเกิดบั๊กอะไรต่างๆ QA ก็จะ reject กลับมา ส่งเข้าไปที่การทำงานของ sprint อีกรอบหนึ่ง เราก็ต้องหยิบการ์ดเนี้ยเอามาทำใหม่อีกรอบหนึ่งครับ พอเราเขียนโค้ดเสร็จนะครับ เราจะมี policy ในการ merge โค้ดด้วย ก็คือเราจะมีทาง Dev Lead ในการมาช่วยรีวิวโค้ดด้วยอีกทีหนึ่ง เพื่อ confirm ก่อนว่าเราจะ merge โค้ดเข้าไปที่ production หรือ staging นะ วันนี้เราก็จะทำงานกันประมาณนี้นะครับ การทำงานของที่ Bitkub อะครับ ก็จะค่อนข้างจะ flexible มาก เราเน้นกันที่ผลงานนะครับ แล้วก็ถ้าเรา manage เวลาได้ดีอะเราก็จะมีเวลาในการทำงานอย่างอื่น หรือเราสามารถจะไป learning หรือหาข้อมูลใหม่ๆ ในการ dev ภาษาใหม่ๆของเรา หรือเราจะไป learning เทคโนโลยีใหม่ๆเกี่ยวกับบล็อกเชนได้ ที่เข้ามาทำงานที่ Bitkub อะครับ เพราะว่า Bitkub อะครับค่อนข้างที่จะเปิดกว้างด้านการเสนอความคิดเห็น เราสามารถเสนอเทคโนโลยีใหม่ๆต่างๆ เพื่อเอามา solve ปัญหาที่เกิดขึ้นในบริษัทได้ หรือเราสามารถจะ prove performance ของตัวโปรเจกต์ให้มันดีขึ้นได้ ที่ Bitkub อะครับก็อยู่ในสังคมของ Cryptocurrency อยู่แล้วนะครับ เพื่อนร่วมงานแต่ละคนอ่ะก็มีความสนใจด้าน ตัวเกม NFT ต่างๆ เหรียญต่างๆ แล้วก็จะเอามาแชร์กัน culture ที่ผมชอบของที่นี่นะครับ ก็การทำงานที่จะเป็นไฮบริดเลย เราสามารถมาทำงานที่ออฟฟิศก็ได้ หรือเราจะไปทำงานที่ต่างประเทศเราก็สามารถทำได้ครับ save เวลาในการเดินทางในช่วงเช้าแล้วก็ช่วงกลับบ้านได้ 3-4 ชั่วโมงเลย ส่วนข้อเสียครับ มันก็จะมีเรื่องการ miscommunicate บ้าง การไม่ได้เจอหน้าเพื่อนร่วมงานบ้าง แต่ว่าเราก็แก้ปัญหาด้วย Discord ครับ เวลามันมีปัญหาอะไรอะครับในการทำงานนะเราก็แค่เปิดไมค์ขึ้นมา แล้วก็คุยกันเลยว่าเราเจอปัญหาแบบนี้ 1 2 3 เราต้องการจะแก้ไขปัญหายังไง ซึ่ง Discord มันก็โชว์หน้าจอได้อยู่แล้วครับว่าโค้ดปัญหาที่เราเจอเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไง แล้วก็เปิดให้เพื่อนร่วมงานดูได้เลยครับ ก็จะช่วยกันแก้ปัญหาใน Discord ได้เลยครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับก็เรื่องของเทคโนโลยีของที่เนี่ย ค่อนข้างที่จะเปิดกว้างอยู่แล้ว ซึ่งเวลามันมีเทคโนโลยีใหม่ๆขึ้นมา เราก็จะหยิบออกมาใช้ หยิบออกมา POC ซึ่งทำให้เราตามทันของเทรนด์เทคโนโลยีของโลกตอนนี้ได้ครับ